เอ้ย สวัสดีตอนเช้าทุกคน เจ้านี่เขาจะไปดูดสระ เขาไปดูกันว่า มันจะตกก่อตะกอนนะ ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงนะครับ โอ้ย เหมือนพักผ่อนบ่เพียงพอ ตอนนี้เรามาถึงสระน้ำแล้วนะครับ รู้สึกว่าบ่ตื่นเลย ง่วงนอนสุดๆ โอเค เพอร์เฟกต์อยู่ เดี๋ยวขอกินข้าวมันก่อน หน้าน่าจะขาวสุดๆ แหละตอนเนี้ย ขอพกข้าวมันมาตวยหั้นเนาะ เป็นข้าวมันจากตลาดนัด ไอ้ตรงหน้าเนี่ย ข้าวมัน ข้าว ไอ้สังขยาเนี่ย มันน้อยไปหน่อย พอเข้าดู พร้อมดูดสระละ มีพลังงาน เติมเข้ามาละ แดดนี่ก็แฮงเหลือเกิน ไป มา ตา ฝนตกไฟ
เห็นน้อยเดียว
เบาบางเลย แต่ว่านี่นะครับ น้ำมันขุ่น แต่บัดเดี๋ยวนี้แก้ปัญหาได้ละ น้ำใสเป็นที่เรียบร้อย นี่เด้อ แต่ว่าก็ชอบวิวตรงนี้อยู่ดี โอเคครับทุกคน ขอตัวดูดสระก่อน พอดูดสระเสร็จ เฮาจะไปเยียะก๋านเลยดู โอเค ตอนนี้ก็ดูดสระเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใส เทพ เทพเกิน เดี๋ยวขอตัวไปใส่ข้าวก่อน กินข้าว เดี๋ยวไปดูของกินว่า ถ้ามันน่ากินนะครับ ก็จะถ่าย ถ้าแบบมันบ่ค่อยถูกใจเท่าใด บ่ถ่าย ไปกินข้าว มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะกินข้าวกับอะไร เฮ้ย นออย่างนี้ยำนออะ ย
เยอะปลาก็มีปลาก็มีอะไรตัก
ำนอนี่ก็ยา ยำนอ แกงก็ยา
เก่งเลี้ยง เก่งเลี้ยงนี่นะ ไปที่
แกงเลียง
เก่งเลี้ยงไม่ถูก
แต่ว่ายำนอเนี่ย คือสุดยอด ของอาหารปวดเอ๊ะแม่บอกสักหนึ่งคำ เรียกไปทำงานละ ปลาทู จัดเต็ม ทำงานดีกว่า ไป เดี๋ยวเราน่าจะได้ไป ข้างนอกนะครับ น้องหวยได้ไปตอนใด น่าจะได้ไปตอนนี้แหละ มาซิมเบิง สุดยอดกินแบบมาเต็มโอ้ ฟิน โอ้ เย่ วันนี้เราจะต้องไป ส่งของแล้วนะครับส่งของ เก็บ เก็บ สตางค์เหียที่ไหนต้องเก็บ เหียไว้บ่ได้ วันนี้เราจะไปส่งของนะครับ ก็ประเดี๋ยวนี้เขากำลัง ถอยรถ ไปส่งของ เพื่อที่ว่ามันจะได้เซ็ตเว้ยๆ โอ้ขึ้นเดี๋ยวนี้ก็เซ็ตประมาณแบบ2 โมงครึ่งพุ่นละโอเคครับ ขอตัวถอยรถก่อน แล้วก็ขึ้นของเดี๋ยวเรามาปะกันตอนที่ขึ้นของเซ็ตครับ
ไกลขี้เกียจ
ทุกคนครับ จะถ่ายอย่าง
แต่ว่าถ้าไม่มีที่จอดก็ไม่ได้แดก
จะถ่ายอย่างให้ดู บอกเลยนะครับ วันนี้อาจจะเป็นการถ่ายวันแรก แต่ว่ากินเจ๊ะ4 วันละ
ไหว
ไหวเหรอ สุดยอดเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชาบูชิวมันจะกิ้วสักกำ
ชิวงี้เหรอ
ชาบูชิว <coughs> ที่หางดงนะครับ เป็นยังไงบ้าง หมูเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าน้ำซุปเลิศมาก
อร่อยไหม
น้ำซุปหอมอยู่
อืมลำเด้อ โต๊ะมันดูแบบ MK ปะ
เออ น้ำจิ้มเป็นไงน้ำจิ้ม
ยังไม่ได้กินเลย ชิมน้ำซุปแป๊บ
น้ำดำนี่จะแบบ หอมๆ ก็ทั่วไป <laughs>
เหมือนทั่วไปใช่ไหม
แต่ว่ามันจะมีกลิ่นหอมของเขาอยู่นิดนึง อันนี้คือน้ำจิ้มซีฟู้ดให้จิ้มกับ หมึกกรอบ
อร่อย
แซ่บ มารอดูกันว่า น้ำจิ้มเนี่ย ตอนแรกก็ลำ หัวกุหลาบแหละ แต่เวลาแบบพอกินไปเรื่อยๆ รสชาติมันจะเป็นจะได ต่อไปเป็นน้ำจิ้มสีแดง ดูความหนืด แต่น้ำจิ้มสีแดงเนี่ย เดาอนาคตออกละ
โคเคลียมันมีน้ำจิ้มดำด้วย
อ๋อ เหรอ มีน้ำจิ้มชาบูใช่ไหม
อืม
ร้านเขาชื่อชาบูไหม
มัน
หลังจากที่เราไปส่งของมาอิดๆนะครับทุกคน เราก็แวะกินชาบูที่ตะกี้ รสชาติโดยรวมเนี่ยผมคิดว่านะ ถือว่าโอเคอยู่ แต่ยังบ่มีใครอันดับหนึ่งเต้าหมูสองจันเลยนะครับ เพราะหมูสองจันเนี่ย น้ำจิ้มเด็ด หมูเด็ด น้ำซุปเด็ด ตอนนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ ปิกบ้านละอีกอะ มาแวะห้องน้ำให้คุณคำ คุณคำเจ็บต้องกระทันหันนะครับ กลับบ้านไปก็น่าจะบ่มีอะหยังละ กลับบ้านไปแล้วก็ใส่สาร ใส่คลอรีนนะครับ ใส่คลอรีนเสร็จปุ๊บ ก็กลับบ้าน ตัดคลิปแล้วก็ นอน บ๊ายบาย เจอกันวันพุธดีกว่าเนาะ เพราะวันนี้แบบเหนื่อยละ วันพุธเราไปเหนื่อยกันต่อ ก็กลับบ้านไปพักผ่อนกันดีกว่า โอเคครับ See you tomorrow.